อ่ะนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับช่อง Ekkalak Farm นะครับวันนี้พบกับผมอาจารย์นิ้งเช่นเดิมนะครับวันนี้พอดีมีเพื่อนคนหนึ่งส่งมาถามว่าให้ช่วยทำคลิปเกี่ยวกับการผสมกรดไนตริกให้ดูหน่อยว่าเขาผสมยังไงซึ่งกรดไนตริกเนี่ยหรือเราเรียกกันว่ากรดดินประสิวอะไรเนี่ยที่เขาเรียกกันนะนะแล้วกรดไนตริกเนี่ยก็จะมีความสำคัญของมันเนี่ยก็คือช่วยการลดความเป็นด่างนะครับก็คือน้ำที่บางคนที่ปลูกกันเนี่ยนะครับเราก็จะเอากรดไนตริกตัวนี้มาใส่เพื่อลดความเป็นด่างของน้ำให้ต่ำลงในการปลูกผักให้ได้ค่า พี เอช ที่ผักต้องการนะครับเราก็เลยจะนิยมใช้กรดไนตริกซะส่วนใหญ่นะครับหรือจะใช้กำมะถันหรืออะไรก็ได้แต่กรดไนตริกตัวนี้เนี่ยความเข้มข้นที่เราซื้อกันทั่วไปเนี่ยก็บางคนก็เขาผสมมาให้แล้วหรือบางคนที่ซื้อมาแบบที่เขาความเข้มข้นคือ หกจุดแปด เออ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยความอันตรายมันมีอยู่นะครับแล้วเพื่อนๆก็อยากรู้ว่าถ้าเราจะผสมใช้เองต้องผสมยังไงเพราะ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอันตรายมากเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมก็เลยจะมาทำคลิปให้ดูกันว่าการผสมกรดไนตริกเนี่ยมันมีอันตรายอะไรบ้างนะครับแล้วต้องผสมยังไงวิธีการเก็บมาทำอะไรยังไงเนี่ยจะทำให้ดูกันในวันนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับในการผสมกรดไนตริกตรงนี้ก่อนเช่นเดิมนะครับก่อนจะไปดูคลิปกันอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง Ekkalak Farm ไว้ด้วยแล้วกันนะครับถ้ามีความรู้ก็แชร์ให้เพื่อนเราไปดูด้วยแล้วกันว่าการผสมกรดไนตริกเขาผสมยังไงนะครับแล้วก็วิธีการใช้เพื่อนๆน่าจะใช้กันเป็นแล้วแหละนะครับอันนี้ก็ จะมาพูดเรื่องมาพูดคุยเรื่องของการผสมนั่นเองนะครับพูดผิดพูดถูกแล้วนะครับก็รีบๆร้อนๆนะครับยังไงเดี๋ยวเราไปดูวิธีการผสมกันแล้วกันไป ขั้นแรกนะครับวิธีการผสมนะครับเราก็ ใช้น้ำนะครับเวลาน้ำที่จะผสมเนี่ยผมให้ใช้น้ำน้ำกรองนะน้ำกรองหรือน้ำ อาร์ โอ นั่นเองนะครับถังนี้จะจุยี่สิบลิตรนะครับเราก็จะแบ่งเป็นสองถัง ถังละสิบลิตรนะครับ ที่เราใช้น้ำ อาร์ โอ เนี่ยเพราะว่าน้ำ พี เอช เขาได้อยู่แล้วนะครับเราก็แบ่งเป็นสองถัง สิบลิตร เดี๋ยวถามบางคนถามว่าจะแบ่งยังไงให้มันเท่ากันเดี๋ยวผมมีวิธีนะครับเดี๋ยวทำให้ดู เราไม่ต้องตรงเป๊ะมากก็ได้นะครับเอาแค่ที่ว่าเอ่อมันมันกะแล้วมันพอดีนะครับ กระป๋องสองใบเนี่ยมันเท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นน้ำถ้าเราจะแบ่งคนละครึ่งเนี่ยเราต้องวัดให้มันเท่ากันโดยที่เราไม่ต้องมานั่งตวงนะครับเราก็ดูความสูงของน้ำในกระป๋อง ให้มันพอดีกัน อ่ะหมดแล้วยี่สิบลิตรนะครับ แต่เรามาวัดกันแบบนี้ นะครับผมก็จะใช้ตัวนี้ ความสูงสูงเท่าไหร่สูงเท่านี้กดไว้แล้วก็บานนี้ โอเคพอดีกันเป๊ะเท่ากัน นะครับก็แสดงว่าน้ำสิบลิตรเท่ากันสองกระป๋องนะครับทีนี้เราก็เอากรดไนตริก นะครับมาใส่ ทีนี้กรดไนตริกอย่างที่บอกว่าตัวนี้เนี่ย ค่อนข้างรุนแรงนะครับค่อนข้างรุนแรง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ โดนเนื้อไหม้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ผมจะเปิดอย่างเงี้ยแล้วไม่ใส่หน้ากากไม่ได้นะครับถ้าจะใส่หน้ากากนะต้องใส่หน้ากากขั้นต่ำอย่างน้อยห้าผืนแต่ผมจะใส่หน้ากากแบบนี้นะครับ ถ้าใครไม่มีหน้ากากแบบนี้ก็ใส่หน้ากากอนามัยนะ หน้ากากอนามัยผ้าอนามัยที่เออหน้ากากอนามัยที่เราใส่อะนะครับก็จะใช้ถึงห้าผืนถึงจะไม่ได้กลิ่น ผมถึงบอกว่ามันอันตรายมากนะครับไม่รู้ว่าเพื่อนๆได้ยินหรือเปล่านะครับ อัตราส่วนนะครับก็คือหนึ่งลิตรต่อน้ำสิบลิตรนะครับก็คือ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดู นะครับเพื่อนๆเห็นไหมอันนี้ผมจะเทแล้วนะนะครับ เนี่ยเพื่อนดูความอันตราย เนี่ยแค่เปิดเนี่ยฟันขึ้นเลยนะครับฟันขึ้นแล้วแบบนี้ นะครับอันตรายมากเราค่อยๆเทนะครับ เนี่ยแค่โดนแสบเลยนะครับ ต้องระวังดีๆครับตอนนี้ อันตรายมากๆ อือหือกลิ่นแรง แล้วก็เทออกมานะครับ แล้วก็ไปตวงหนึ่งลิตรตวงหนึ่งลิตรเนี่ยผมจะใช้กะลอนเนี่ยกะลอนนี้ประมาณหนึ่งลิตร เราก็ตวงให้ได้หนึ่งลิตรนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็เอาที่น้ำที่เราตวงไว้ ไปใส่ในกระป๋องตัวนี้นะครับที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้สิบลิตร เพื่อเจือจาง แบบนี้นะครับ อีกอันหนึ่งก็เช่นเดียวกันนะครับ อีกหนึ่งลิตรอีกสิบอีกหนึ่งลิตรเหมือนกัน นะนะครับเดี๋ยวเทใหม่ อันนี้ใส่ไปแล้วนะครับอันนี้ใส่ไปแล้วแล้วอันนี้ โอ้โห โอ้แสบแล้วกัน โอ้ย เดี๋ยวก่อนนะครับ โดนมือ แสบ โอ้เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับ อย่าหาว่าผมโกหก นี่แค่โดนแป๊บเดียวนะ เห็นที่กล้องไหม เนี่ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ย โอ้แค่ภาพมันกระเด็นนะนะครับเมื่อกี้แดงเหลืองอย่างนี้เลยเหลืองเลย ต้องรีบล้างน้ำนะครับต้องรีบล้างน้ำ เนี่ยครับเป็นเหลืองอย่างนี้เลยนะ เป็นรอยแผลเลย ดูกางเกง นะครับ ปิดก่อน ผมบอกแล้วว่ามันอันตรายนะครับกลิ่นแค่กลิ่นก็แรงแล้ว อันนี้หนึ่งลิตรนะครับ พิแสบ เพราะต้องใช้ความระมัดระวังอย่าครับอย่างสูงในการทำ เสร็จแล้วเราก็คนให้ละลายนะครับ คนให้มันเข้ากัน คนแบบนี้ให้มันเข้ากันนะครับทั้งสองกระป๋องเลย นะครับ แต่ผมเนี่ยจะไม่ได้ใส่แค่ลิตรเดียวนะครับผมจะใส่ไปอีก เพื่อให้ความเข้มข้นมันเยอะขึ้นเวลาที่เราซื้อไปใช้เนี่ยจะได้ใช้น้อยลง ผมก็ผสมอยู่ประมาณ เจ็ดจุดสอง อันนี้ครึ่งหนึ่งนะครับใส่ลงไป ผมจะให้เยอะอยู่แต่ที่ร้านนี่ก็ผสมกันเราผสม หกจุดแปด นะครับ แต่ว่าละแสบ กะเอานะครับ โอเค นะครับเสร็จแล้วเราก็คน น้ำร้อน นะครับ โอเคแค่นี้ก็ใช้ได้นะครับแต่ก็ผสมได้ติกแต่ผมอันนี้เทกลับคืนไปก่อนนะครับ มันเหม็นมันเหม็น ดูฟันของผมเลยไหม ปิดฝาไว้ก่อน โอเคนะครับ เอาหน้ากากออกได้นะครับก็คืออันนี้ นะครับเราผสมไปแล้ว นะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูแผลแผลมันชัดเจนแล้วนะครับผมมองไม่เห็น เนี่ยนะ เห็นไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ยรอยแผลเนี่ยเนี่ยเนี่ยเหลืองเลยเห็นไหมนะครับมันกัดเนี่ยผมถึงบอกให้คอยระวังนะครับมันไม่ได้ผสมง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านใดที่ที่ถือไปใช้แต่ค่าผสมน้ำแบบนี้แล้วนะครับอ่าเรามันก็จะเจือจางแล้วเนี่ยมันจะร้อนถามว่าโดนมือเป็นไรไหม ไม่เป็นไรแล้วถ้าเราไม่มีแผลเพราะเขาเจือจางแล้วนะครับแต่ค่าไอ้เข้มข้นเมื่อกี้ไม่ได้เลยนะครับอย่างเงี้ยได้แล้ว อันนี้ก็เอาไปพร้อมใช้แล้วนะนะครับก็เอาไปพร้อมใช้ได้เลยขณะนี้เราผสมแล้วผมจะให้เพื่อนๆดูยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอากล้องมาให้ดูนะครับแป๊บหนึ่งว่าว่ามันโดนปูนแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ แป๊บหนึ่งนะอันนี้คือเสร็จแล้วนะครับในการผสมแล้วก็เอากรอกใส่ขวดแล้วเก็บไปใช้นะครับ ครับผมอันนี้ที่เราผสมเรียบร้อยแล้วนะนะครับอ่าลักษณะน้ำมันจะเป็นแบบนี้มือโดนได้แล้วไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรแล้วมือโดนได้แต่เมื่อกี้โดนไม่ได้นะครับอันนี้ผสมแล้วเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูนะว่าเวลามาโดนปูนเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะ อันนี้แบบที่ผสมแล้วนะ เนี่ยมันกัดเลยเห็นไหมมันกัดปูนอย่างนี้เลยนะครับ แล้วเพื่อนๆเห็นเนี่ย นะครับแต่ถ้าอันนี้คือผสมแล้วยังกัดขนาดนี้นะครับแล้วเดี๋ยวตัวที่มันยังไม่ผสม ไม่รู้ว่าในนี้มีหรือเปล่านะสักหยดสองหยด ยังมีโอ้โหเห็นไหม ดูความแตกต่างระหว่างตัวผสมกับตัวยังไม่ผสมนะครับ ความแตกต่างเลยไม่น่าผมถึงได้เป็นแผลนะครับโอเคนะครับอันนี้คือวิธีการผสมกรดไนตริกนะครับที่ทำให้ดูกันมีเพื่อนๆบอกว่าให้ช่วยทำให้ดูหน่อยอันนี้เราผสมให้ดูแล้วนะแล้วเดี๋ยวผมก็จะกรอกใส่แกลลอนและเก็บไว้ใช้นะครับ เป็นไงครับหลังจากที่เราผสมกันไปแล้วเป็นไงบ้างยากไหมนะครับอย่างที่บอกเกิดอุบัติเหตุแผลตรงนี้ผมไม่แน่ใจเพื่อนๆเห็นป่ะเนี่ยเป็นแผลแดงในกรดเนี่ยมัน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 แข็งไปเลยนะเนื้อเป็นเหลืองๆมันแข็งไปเลยนะครับอันนั้นก็เกิดไม่เป็นไรนะครับก็อย่างที่บอกแล้วว่าเวลาทำเนี่ยต้อง save ตัวเองให้ดีที่สุดใส่ถุงมือยาวๆได้ใส่นะครับแล้วก็หน้ากากใส่ป้องกันตาที่โดนตาด้วยนะครับแล้วก็ใส่หน้ากากให้ดีนะครับไม่อย่างนั้นนะมันจะเกิดอันตรายหรือเอออุบัติเหตุแบบที่ผมเกิดตรงนี้ได้นะครับหลังจากที่เราผสมเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะกรอกใส่ขวดตรงนี้เก็บไว้อันนี้เป็นแกลลอนละห้าลิตรอันนี้เป็นแกลลอนละห้าลิตรที่ซึ่งถามว่าผมมีจำหน่ายผมก็จำหน่ายอยู่นะแกลลอนเนี่ยจำหน่ายอยู่ห้าลิตรเนี่ยอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทถ้าหนึ่งลิตรก็คือห้าสิบห้าบาทนะครับแต่ที่มันแพงเนี่ยแกลลอนตอนนี้มันแพงมากเนี่ยผมยังไม่ได้ขึ้นราคานะครับเพราะแกลลอนตอนนี้ตีไปเกือบสี่สิบบาทแล้วใช้อย่างหนานะครับในการผสมตรงนี้กรดไนตริกเพราะฉะนั้นวิธีขั้นท่านใดที่ได้ผสมเรียบร้อยแล้วก็จะเก็บตัวนี้เก็บไว้ใช้ในการปลูกผักของเราในการผสมนะครับข้อดีของกรดไนตริกก็คือหลังจากที่เราผสมแล้วเนี่ยนะครับมันก็ไม่ไม่เป็นอันตรายมากเหมือนดังที่เอ่อมันผสมยังไม่ได้ผสมที่ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มันอันตรายแต่เนี่ยผสมแล้วโดนมือได้โดนอะไรได้แต่ก็ไม่ควรโดนตาหรือโดนอะไรที่มันเป็นเยื่ออะไรต่างๆที่มันบอบบางนะครับเพราะมันอาจจะเกิดอันตรายได้นะครับอันนี้คือเรื่องกรดไนตริกแล้วก็ความสามารถของมันเนี่ยนะครับเขาเอาไปใช้หลายอย่างบางคนก็เอาไปใช้ล้างรางก็ได้ในระบบรางที่เป็นอะไรนะรางน้ำวนน่ะนะครับในทำความสะอาดก็ใช้กรดไนตริกตรงนี้ได้หรือเอาไปแช่ภาชนะในเรื่องของทำความสะอาดหรือเอาไปรดน้ำเขาเรียกอะไรนะเอาไปล้างห้องน้ำอย่างได้เลยนะมันกัดสะอาดเลยนะนะครับแต่หลักๆเนี่ยกรดไนตริกจริงๆที่เขานิยมใช้ก็ในภาคอุตสาหกรรมก็เอาไปใช้ในภาคเกษตรก็อย่างพวกเราเอามาใช้กันนะครับแล้วก็ในภาคการทดลองเคมีเนี่ยก็อยากไปใช้กันมากมายอย่างที่บอกว่าจริงๆกรดไนตริกเนี่ยอยากจะอธิบายเรื่องของ ที่มาที่ไปความสำคัญอะไรต่างๆสูตรทางเคมีต่างๆแต่ไม่เอามันเป็นวิชาการเป็นขี้เกียจนะครับเราเอาง่ายๆแล้วกันก็คือเราเอามาใช้ทำอะไรในการปลูกผักเอามาปรับอะไรมาปรับค่าความเป็นด่างของน้ำแค่นั้นเองนะครับเรารู้เอาคร่าวๆแค่นี้เอารู้สิ่งที่เราใช้แค่นั้นพอไอ้อย่างหลังที่มันเป็นวิชาการไม่ต้องไปรู้มันปวดหัวนะครับเอาแค่นี้พออย่างที่เรารู้แล้วกันนะครับก็โอเคอันนี้คือคลิปสั้นๆนะครับในการผสมกรดไนตริกที่ สมาชิกท่านหนึ่งขอมาในช่อง YouTube ว่าช่วยทำให้หน่อยนี่ทำให้แล้วนะนะครับก็โอเคนะครับไปแล้วนะนะครับคลิปนี้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันก็ เหมือนเดิมนะครับก็ช่วยแชร์ให้กับคนที่เขาไม่รู้หรืออยากรู้ด้วยนะครับก็เมื่อมันจะมีประโยชน์ให้กับหลายๆคนที่ที่ไม่เข้าใจและอยากจะทำถ้าเขาได้เห็นคลิปนี้เขาจะได้ทำได้ผมก็ดีใจทุกครั้งที่ที่มียอดวิวหรือมีคนดูนะครับอย่างที่บอกนะครับว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเห็นผลแล้วก็ไปถึงกับทุกคนจริงๆนะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไว้เท่านี้แล้วกันบ๊ายบายสวัสดีครับ